ถ้าคุณขายโดยที่เราไม่ได้คิดว่า เอ๊ะ เขาสั่งซื้อมาเท่าไหร่ ออกออกบิลขายไปเถอะ แล้วคุณไปจ้างคนมา มันก็มีความเสี่ยงนะคะว่าลูกค้าอาจจะสั่งคุณแค่สิบ แต่เวลาที่หยิบของออกไปขายเนี่ย หยิบออกไปยี่สิบ แล้วอีกสิบเนี่ย ก็อาจจะหายไปกับสายลม เพราะฉะนั้นพวกนี้ค่ะ ก็ควรจะมีการตรวจสอบว่า เอ๊ะ ใบที่เราออกใบแจ้งหนี้ไปให้ลูกค้าเนี่ย นะคะ อินวอยซ์ขายเนี่ย กับใบสั่งซื้อที่ลูกค้าส่งมาเนี่ย มันตรงกันหรือเปล่า แล้วจากนั้นก็บันทึกบัญชีขายบัญชีลูกหนี้ไป เพื่อที่จะเอาไอ้ลูกหนี้ตัวเนี้ย ไปไว้วิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ต้องเก็บข้อมูลหรือยัง หรือพอถึงเทอมการค้าเราก็จะต้องได้รับเงินจากเขานะคะ ตัวเนี้ยก็สามารถใช้ช่วยในเรื่องของการประมาณการ เงินที่จะได้รับในอนาคตได้อีกด้วย ส่วนถัดมาการให้เครดิตลูกค้าแน่นอนค่ะในการดำเนินธุรกิจเนี่ยการให้เครดิตลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าถ้าเราปล่อยเทอมให้เขาอ่าช่วงแรกอาจจะขายสดพอขายกันไปนานๆเราอาจจะปล่อยเทอมให้เขาสิบห้าวันสามสิบวันเราก็ดูตามเครดิตที่เขาแบบว่าเอ้ยจ่ายเงินแบบงดเชื่อเบื่อทวงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาวิเคราะห์อายุลูกหนี้ดูถ้าสมมุติ เราดูยอดคงค้างเขาเป็นคนดีหรือว่าการที่เรามีเพดานการสั่งซื้อไว้สมมุติว่าถ้าเขาสั่งซื้อของร้อยบาท เราอนุญาตให้เขาสั่งซื้อได้สูงสุดที่ห้าร้อยบาทจนเขาสั่งซื้อสูงสุดที่ห้าร้อยบาทแล้วแต่เขาบอกว่าเอออยากสั่งซื้ออีกสักสองร้อยเป็นเจ็ดร้อยได้ป่ะ คุณก็ควรจะบอกเขาว่าอ๋องั้นช่วยชำระยอดต้นๆมาก่อนได้ไหมคะเพราะว่ามีเพดานของบริษัทอยู่ค่ะว่าเอ่อกำหนด limit ไว้ที่สั่งซื้อหนึ่งยอดออเดอร์ไม่เคยเอ่อหนึ่งลูกค้าไม่ควรเกินห้าร้อยอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่คุณอาจจะเกิดหนี้สูญเพราะว่าการที่คุณขายขายขายแต่ไม่ได้เก็บเงินสดเนี่ยคุณช็อตเอาได้นะคะเพราะว่าทุกอย่างคุณต้องแบบว่าลงทุนไปก่อนถูกไหม แล้วถ้าลูกหนี้ไม่ชำระเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะไอ้เทอมที่เราให้หรือ limit ที่เราให้เขาไปเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าถ้าไม่โอเคคุณก็จะได้มาปรับได้แล้วก็มีการกระบวนการติดตามหนี้ได้ทันท่วงทีด้วยก่อนที่ลูกค้าจะชิ่งหนีไป อี พี ที่สองนี้นะคะครูกำลังจะสอนในส่วนของวัตถุประสงค์การวาง ระบบและควบคุมภายใน การที่คุณวางระบบบัญชีให้ดีเนี่ยมันจะทำให้ ลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแล้วก็จะตอบสนองสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป เพื่อให้ข้อมูลนั้นน่ะสมเหตุสมผลในการนำเสนอต่อผู้เกี่ยวข้องผู้ถือหุ้นหรือหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนการ วางระบบการจ่ายเงิน ถ้าสมมุติวันนี้คุณ จะจ่ายเงินให้ซัพพลายเออร์คุณรู้หรือยังคะว่าเอ๊ะซัพพลายเออร์คุณมีสองประเภทนะไอ้พวกแบบมีบิลกับไม่มีบิล เออเอ้ยมีด้วยเหรอวะการจ่ายเงินแบบไม่มีบิลอ้าวมีสิจ๊ะ มีหรือเปล่าคิดดีๆนะมีหรือเปล่า มีนะคะการจ่ายเงินแบบไม่มีบิล เช่นสมมุติถ้าวันนี้คุณต้องไปขอขึ้นทะเบียนกับ เอ่อ อย. สมมติคุณทำครีมเครื่องสำอางขาย คุณไปขอขึ้นทะเบียนกับ อย. ถามว่า อย. ออกบิลใบแจ้งหนี้มาวางคุณไหมคะ ไม่นะคะ คุณไปขอเขา คุณต้องเอาเงินไปให้เขาก่อน แล้วคุณถึงได้ใบเสร็จกลับมาเบิกเคลม ถูกไหม เนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายที่แบบว่าไม่ได้มีใบแจ้งหนี้มาก่อนล่วงหน้า สมมุตินะคะ ถ้าเรามีใบแจ้งหนี้หรือใบ พี โอ มาก่อน อ่ะ พนักงานต้องการสั่งซื้อโต๊ะสักตัวหนึ่ง ก็ไปบอกว่า เอ้ย Index ออกใบ พี โอ เสนอราคามาหน่อยสิ Purchase Order เสนอราคามาก่อนนะคะ พนักงานวางแผนสั่งซื้อเขาก็เรียกว่า พี อาร์ ก็คือ Purchase Request อ่ะ ขอซื้อหน่อยนะคะ จากนั้นพนักงานไปขอ พี โอ มาแนบ แนบเสร็จก็บอก เอ้ย ผู้บริหารคะ หรือนักบัญชีคะ ช่วยดูงบประมาณกับพิจารณาอนุมัติหน่อยค่ะ ถูกไหม จากนั้นพอ พิจารณาอนุมัติเรียบร้อยแล้ว คนก็จะมา อ่ะ ช่วย ช่วยส่งมา เดี๋ยว เดี๋ยวรับสินค้านะจ๊ะ นั่นนี่นู่น พอรับสินค้าเขาเรียกว่า good receipt ในความเป็นจริง เวลาเรา good receipt ทางบัญชีจะรับรู้สินทรัพย์นั้น ได้เลย ในบางประเภทของสินทรัพย์ที่มันพร้อมใช้งาน แต่ว่าบางประเภทที่แบบเป็นงานก่อสร้างระหว่างทำ เรา good receipt ได้ แต่ว่าเราก็จะบันทึกบัญชีอีกขาหนึ่งเป็นงานระหว่างทำนะคะ ยังไม่คิดค่าเสื่อม อันเนี้ยมันก็จะเป็นกระบวนการ จากนั้น ไอ อาร์ ก็คือ invoice receipt บางคนพอเขาส่งใบส่งของมา เขาก็มาวางบิลในภายหลัง ก็เรียกว่ารับใบแจ้งหนี้ เราก็บันทึกบัญชีเจ้าหนี้ แล้วก็ เตรียมจ่ายหนี้ในระบบ จากนั้นก็จ่ายชำระค่าสินค้า อันนี้คือแบบว่ามีใบแจ้งหนี้ใสๆมาง่ายๆเลย แต่ถ้าไม่มีใบแจ้งหนี้อ่ะ โอ้โหเฮีย วันนี้หนูต้องไปขึ้นทะเบียนกับอย.อ่ะ เฮียจะขอสั่งสามสิบสูตร สูตรนึงก็พันนึงอ่ะเฮีย เอาไงดีครีมเนี่ยสามสิบสูตร เดี๋ยวต้องรีบส่งลูกค้าด้วย ขอเบิกเงินก่อน สามหมื่นบาท แล้วเนี่ยหนูมีค่ารถอีกพันหนึ่งด้วยนะ วิธีนี้คุณอาจจะแบบว่าออกเป็นเงินสำรองจ่ายให้พนักงาน ก็คือเงินยืมพนักงานให้พนักงานยืมไป แล้วก็เอามาเคลมคืนทีหลัง หรือคุณอาจจะมีการกำหนดเพดานเงินสดย่อยเอาไว้ ก็เป็นไปได้ หรือถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะ ไม่ใช่ตัวนี้ก็จะมาช่วยก็คือ invoice without พี โอ ก็คือไม่มี พี โอ อ่ะ พนักงานก็จะกรอกแบบฟอร์มว่าฉันจะขอซื้อ หรือฉันจะเอ่อต้องไปยื่นนู่นนี่นั่นนะคะ ในแบบฟอร์มนี้แล้วคุณก็เอาเอกสารมาแนบ เช่น ระเบียบการของอย.ว่า ถ้าคุณจะมาจดทะเบียนคือ หนึ่งพัน บาทนะ แล้วคุณก็ทำเป็นใบแนบว่า เออเนี่ย ก็มี สามสิบ สูตรนะคะ ที่ผอ.ให้ไปจด อ่ะ แนบกันไป พอแนบกันไปแล้ว ขั้นตอนที่เหมือนกันคือต้องมีผู้ดูแลงบประมาณและอนุมัติหรือไม่อนุมัติเมื่อพนักงานส่งเอกสารมา ซึ่งหน้าที่นี้ปกติเขาก็จะโยนให้พนักงานบัญชีทำ เพราะเขาจะเชื่อว่าพนักงานบัญชีตรวจข้อมูลถูกต้อง หรือผู้บริหารเองก็ควรจะมี เอ๊ะอ๋อบ้าง เอ๊ะ เอามาตรวจซิ เฮ้ย เฮียบอกว่าให้ลื้อยื่นแค่ยี่สิบสูตร อีกสิบสูตรงอกมาจากไหน อ่ะ รู้หรือเปล่าเนี่ย ผู้บริหารรู้หรือเปล่า รู้ยัง เออ ตรวจหรือเปล่า อย่าไว้ใจใคร สุ่มตรวจบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้ แต่มันต้องมีเทคนิคในการสุ่มตรวจ อืม จากนั้นก็ไปคีย์เข้าระบบ แล้วก็เปย์เงินจ่ายออกไป ไม่ว่าจะเป็นค่าสินค้าค่ะ จดทะเบียนโน่นนี่นั่น แล้วก็ออกเช็คไปให้ หรือจะตีเป็นเงินสดออกไปก็ได้ หรือเป็นเงินโอนให้กับพนักงานที่ เขาออกไปก่อน หรือโอนเงินไปตรงกับกรมสรรพากร กรม อย. อะไรก็ว่ากันไป ถูกไหม เนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างการวางระบบที่ดี มันเป็นไอเดียให้คุณไปคิดนะคะว่า ถ้าคุณเป็นนักบัญชีอยู่ตอนนี้ แล้วคุณอยากจะเติบโต ไปเป็นผู้จัดการบัญชี วันนี้ตอนที่ฉันเรียนจบก้าวเข้าไปเนี่ย ฉันเป็นแค่เด็กใสๆคนหนึ่งที่เขาเอาอะไรมาให้ฉันคีย์ คุณก็จะอยู่ในขั้นตอนกระบวนการนี้ รับใบแจ้งหนี้ คีย์เข้าระบบ ถูกป่ะ รับใบแจ้งหนี้ หรือทำจ่ายเช็คอะไร แต่ถ้าวันหนึ่ง คุณอยากเป็นผู้ดูแลอนุมัติล่ะ คุณต้องรู้อะไร อ่ะ คุณรู้ทั้งลูปสิ อ๋อ กระบวนการมันเป็นอย่างนี้ เวลาคุณอยากเติบโตคุณนำเสนอ ผู้ ผู้บริหารคะ เอ่อ เฮียคะเฮีย อ่า เฮีย เฮีย หนูอยากจะแบบวางแผนแบบนี้นะคะ เฮียคิดว่ามันโอยังคะ เออ เฮียอยากเพิ่มเติมอะไรไหมคะ วางแผนเพิ่มเติมสิ เพราะถ้าคุณคีย์ดอทไปวันๆ คุณก็จะเป็นพนักงานบัญชีรายวันที่ทำงานไปวันๆ ถูกไหม แต่ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายว่าฉันอยากเป็น ซี เอฟ โอ ซี อี โอ พัฒนาศักยภาพ คุณอย่าโทษนะคะว่าไม่มีใครสอนงาน เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตมีเยอะมาก ครูเองก็สอนคุณอยู่นี่ไง ถูกปะ คุณหาความรู้เพิ่มเติมได้มากมาย ทั้งความรู้ฟรีหรือการไปลงคอร์สนะคะ หรือการอ่านหนังสือนั่นเอง เอามา apply ประยุกต์ได้ ผู้ประกอบการเองหรือผู้บริหารเฮียเฮียทั้งหลายที่กำลังอยู่ในคอร์สนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เฮียรู้ใช่ไหมว่ามันมีการตุกติกกันได้ เอกสารกระดาษจะเขียนยังไงก็ได้ ถูกไหม แต่ถ้าเรามีการระบบควบคุมภายในที่ดีเนี่ย เราก็จะช่วยควบคุมลูกน้องลูกจ้างให้เขาทำข้อผิดพลาดได้น้อยลง เราไม่ได้บอกว่าเขาทุจริตนะคะ แต่มันเป็นการป้องกันความเสี่ยงและลดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น นี่คือด้านจ่ายเงินนะ สมมุติว่าถ้าน้องๆหรือเฮียเฮียนักบัญชีเนี่ย จ่ายเงินอยู่ตรงเนี้ย คีย์เป็นชื่อตัวเองแล้วหลอกจ่ายให้ตัวเองโดยไม่มีคนอนุมัติ เพราะว่าส่วนใหญ่อะกิจการที่ไม่ใหญ่มากถ้าไม่ได้จ้างสำนักงานบัญชีอะพนักงานบัญชีกับคนจ่ายเงินอะคนเดียวกัน เพราะอะไรประหยัดต้นทุน แต่ความเสี่ยงมีไหม มี แม้ว่าคุณจะบอกว่าอ่ะ สุดท้ายแล้วอะ ต้องให้เฮียเป็นคนเซ็นลงไปในเช็คนะ เพราะเฮียเป็นเจ้าของบัญชี book bank แต่มั่นใจเหรอว่าข้อข้อมูลที่แนบมาเนี่ย ถูกต้อง ถ้าคุณไม่มีวางระบบแบบนี้ไว้ตั้งแต่ต้น อืม อันนี้น่าคิดนะ น่าคิดนะ เอาไปลองคิดกันดูนะคะ